สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขายอีกหนึ่งรถราคาดีนะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถราคาดีนะครับ ที่เห็นในรูปในคลิปตอนนี้ก็คือเป็น BMW C หกร้อย Sport นะครับ จริงๆตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ เหมือนกับตัวใหม่นะครับ เพียงแต่ว่าตัวโมเดลแรกเนี่ยเขาใช้ชื่อรุ่นในการขายเนี่ยว่า C หกร้อย Sport แล้วพอพอมาเป็นปี หนึ่งหก ขึ้นไปก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัว C หกห้าศูนย์ Sport นะครับ แต่เครื่องยนต์นะครับช่วงล่างระบบเบรกเครื่องยนต์เฟรมหลักนะครับระบบของส่งส่ง ขับเคลื่อนนะครับชุดชุดเฟืองท้ายล้อหลังล้อหน้าเหมือนกันกับตัว ตัว C หกห้าศูนย์ Sport ปี สองพันสิบหก นะครับจะมีแตกต่างกันเรื่องก็คือเป็นพวก ไฟหน้าไฟลิ่งด้านหน้านะครับที่เปลี่ยนไฟลิ่งด้านหน้าแก้มตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟด้านหน้าที่เปลี่ยนนะครับบางคนหน้าเหมือนเดิมนะแล้วก็ท้ายนี่จะเหมือนกันเลยคือถ้ามองท้ายเนี่ยบอกให้เลยว่าระหว่างตัว C หกร้อย Sport กับ หกห้าศูนย์ Sport เนี่ยไม่ต่างกันเลยด้านท้ายนะครับคันนี้ใส่ท้ายสั้นมาด้วยพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัว แล้วก็จะมีในส่วนของถ้าเป็นตัว หกห้าศูนย์ Sport ปี สิบหก ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นไอตัวกาดกาดแฮนด์ตัวเนี้ยมันจะเป็น อีกทรงหนึ่งมันจะดูสวยกว่านี้นะครับก็เป็นอ่าการการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแต่ต้องถามว่ามีคนเคยเอา ชุดหน้าของตัวปีใหม่มาใส่ตัวเก่าไหมมีครับมีมีนะครับเมืองนอกก็มีเมืองไทยก็มีนะครับคันนี้ก็เป็นรถลูกค้าที่อ่าซื้อที่ผมไปนะครับซื้อที่ร้านผมไปน่าน่าจะประมาณ สามสี่ ปีละ แล้วก็พอดีเขาเอามา turn คันสีดำที่เป็น หกห้าศูนย์ Sport ไปนะครับน้องเขาอาจจะชอบเรื่องของสมรรถนะของตัว BMW เพราะว่าตัว BMW เองเนี่ย เครื่องยนต์มัน หกร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ย ซึ่งความเร็วปลายเนี่ยมันได้หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าขึ้นอยู่แล้วถึงสองร้อย นะครับในส่วนของ T-Max เนี่ยมันก็จะไปลั่นอยู่มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลนะครับเพราะฉะนั้น BMW เนี่ยก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของ วัยรุ่นหน่อยที่เขาชอบเรื่องของสมรรถนะเรื่องของความแรงนะครับคันนี้ ก็จะบอกว่าเป็นรถเดิมไหมก็เดิมเกือบหมดนะจะมีของแต่งบ้างนะครับที่เห็นชัดเจนเลยก็คือ ไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู อ่าเป็นไฟเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับแล้วก็อ่าท่อไอเสีย เป็น Akrapovic แท้ตรงรุ่นเลยเป็นไทเทเนียมนะครับเป็นท่อแท้นี่ไม่รอยบุบนะอันนี้เงาเงาจากพักเท้าพักเท้าก็เป็นพักเท้าแต่งนะครับ Revolution นะครับแล้วก็คอท่อเป็นคอตรงมาแล้ว นะครับไม่มีหม้อพักธรรมดารุ่นนี้ตัว Akrapovic เนี่ยเขาขายเนี่ย Akrapovic จะไม่มี อ่าเป็น slip-on นะครับจะไม่มีตัวหม้อพักด้านหน้าหรือคอท่อแต่งมาให้อันนี้อาจจะต้องไปใส่พวกของ Malossi หรือว่า Arrow อะไรพวกนี้แต่นี่ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วก็คือหม้อพักใบกลางเอาออกนะครับล้อหลังก็สวยงามอยู่นะครับยาง อ่าคันนี้ผมบอกเลยนะผมขายถูกเพราะว่าผมว่าสภาพมันต้องไปเก็บอยู่นะผมก็ไม่เก็บให้สำหรับคนที่อ่างบน้อยหน่อยแต่อยากได้ตัว BMW ไปขับแล้วกันทะเบียนเลขเก้าเก้าเก้าลูกค้าเขาสลับไปใส่คันใหม่ที่ซื้อผมไปนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เล่มยังไม่ได้เดี๋ยวสลับเสร็จเขาจะเอาเล่มกับชุดโอนมาให้นะครับคันนี้ก็มีตกแต่งเรื่องของอ่าปั๊มติ๊กตัว regulate นะครับนี่แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ อย่างอื่นก็เป็นเดิมหมดกระจกมองข้างเดิมไม่มีเขาไม่ให้มานะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ซื้อไปส่วนใหญ่เขาจะเอาออกมันไม่สวยหรือก็จะใส่กระจกแต่งก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้กระจกเดิมที่ร้านผมมีขายเป็นมือสองนะครับชิวหน้าชิวเดิมนะครับชิวเดิมนี่ใหม่มากอ่ะ ใสกิ๊บเลยนะครับ รถมีตำหนิตรงไหน สีผมตีว่าไม่สวยมองไกลๆดูในคลิปอาจจะสวยนะเพราะมันเป็นลายไง แต่ว่า ตัวสีเองเนี่ยเนื่องจาก ทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันเป็นมันเป็นเม็ดๆอ่ะแล้วก็สีมันก็เป็นร่องรอยตามการใช้งานสติกเกอร์หลุดบ้างนะครับเนี่ยมีรอยบ้างนี่ผมไม่ได้ขัดนะขัดออกอยู่ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานผมตีว่าสีไม่สวยแล้วก็อ่า fairing นะครับ fairing ก็เรียบร้อยเหมือนทุกคันทั้งคันไม่มีปัญหาอยู่แล้วมีแต่ด้านหน้าเนี่ยที่เห็นเป็นรูๆเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนนะคันนี้ตอนได้มามันมีไฟ แอล อี ดี อยู่นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี หลายๆดวงแล้วคันนี้เป็นรถต่างชาติ ตอนที่ผมซื้อเข้ามานะครับก็น้องเขาไปเอา แอล อี ดี หยอกมันก็เลยเป็นรู ถามว่าสามารถทำสีได้ไหมทำสีได้นะครับเชื่อมปิดแล้วก็ทำสีใหม่ได้แล้วก็จะมีตำหนิอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือ นี่ครับที่เห็นโบโบนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือ เขาเคยใส่โช้ค Öhlins แล้วก็พอได้คันใหม่ไปก็เลยเอาโช้ค Öhlins ออกไปใส่ ไปใส่คันใหม่เขาเลยเอาโช้คเดิมมาใส่นะครับเพราะฉะนั้นโช้ค Öhlins จะมี sub tank ก็เลยมายึดอยู่ตรงนี้มันก็เลยทำให้ตรงนี้โบสามารถ ซ่อมได้ไหมสามารถซ่อมได้นะครับทำสีเวลาทำสีเนี่ยก็คือให้อ่าร้าน ร้านสีอ่าเชื่อมพลาสติกขึ้นมานะครับหล่อพลาสติกขึ้นมาปิดช่องนี้ไปได้ก็ให้ผมทำก็ได้นะแต่คันนี้รายละเอียดคันนี้ผมอยากให้ขายในสภาพนี้แล้วก็อยากให้ขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับเผื่อสำหรับที่ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยอยากจะไปทำเองอยากจะไปแต่งเองอยากไปทำลายอยากไปทำสีใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะได้อ่าตอบโจทย์คนที่เขาซื้อไปมากกว่าพอได้ผมทำมาผมก็ไม่รู้ว่าจะทำสีอะไรอีกคราวนี้ก็จะกลายเป็นสีที่ผมชอบแล้วลูกค้าบางคนมาดูก็อาจจะไม่ชอบสีนั้นนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับรถคันนี้ เนื่องจากเจ้าของเก่าเคย เคยใช้อยู่เจ้าของเก่าเนี่ยตัวเขาไม่ไม่สูงก็เลยเขาจะปาดเบาะให้มันเตี้ยหน่อยนะครับ จากรูปนะแล้วก็พอรถเขาเคยโหลดมาพอรถเคยโหลดเนี่ยเขาก็เลยตัดขาตั้งคู่ให้มันสั้นลง นะครับล้อหลังมันก็จะติดพื้นนิดนึงเวลาจอดขึ้นขาตั้งคู่นะครับแต่ว่าข้อดีของคันนี้คือขับง่ายรถมันเตี้ยขับสบายแต่ตอนนี้ใส่โช้คเดิมหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรถมันก็จะสูงเท่า standard เพียงแต่ว่าขาตั้งคู่เวลาขึ้นขาตั้งคู่เนี่ย มันก็จะขึ้นง่ายขึ้นเพราะว่าองศาของขาตั้งคู่อ่ะมันสั้นลงนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ขาตั้งข้างก็เป็นขาตั้งที่เขาใส่มา อ่า แบบนี้นะ มันก็จะเตี้ยหน่อย เดี๋ยวให้เปิดให้ดู เก๊ะหน้าเก๊ะ เก๊ะขวา เก๊ะซ้ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ กุญแจมีดอกเดียวนะ ก๊อปปี้ได้ อันนี้เป็นช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จ โอ้ย แดดร้อน จะเป็นลม ในร้านผมรถเต็ม เลยต้องถ่ายข้างนอกกัน คันนี้เลขไมล์นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ดูนะ ผมคิดเข้าใจว่า สองหมื่น กว่า แต่มัน สามหมื่น สามหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเก้า กิโล นี่ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้ แล้วก็ไฟ เอ บี เอส คันนี้ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ จะต้องอาจจะต้องไปตรวจเช็ค เพราะว่าเจ้าของเดิมอ่ะเขาใส่ปั๊ม Brembo นะ ใส่จานแต่งใส่ปั๊ม Brembo พอเขาอ่าเอารถมาขายที่ร้านแล้วก็ turn คันใหม่ไป เขาก็เลยเอาของแต่งเนี่ยไปใส่รถเขาอะนะ ก็เลยใส่ปั๊มเดิมอะไรมา คราวนี้ก็เลยไม่รู้ว่าไปตัดระบบ เอ บี เอส เอ บี เอส อะไรออกหรือเปล่านะครับ สามารถทำให้ เอ บี เอส ใช้งานได้ไหม ทำได้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณสัก สี่พัน ถึง แปดพัน บาท อันนี้ที่ร้านผมรับทำนะ อันนี้ก็คุยเป็นเคส by เคส แต่ว่าคันนี้บอกให้เลย ราคาตัว C หกร้อย Sport เนี่ย อ่า ก่อนนี้ผมมีขายอยู่คันสีบอลสีเทาไปก็ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท มีท่อราคาเหมือนกันนะครับ คันนี้เปิดไปเลยนะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถามผมนะว่าจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง สองแสนห้าหมื่น นะ เพราะฉะนั้นคุณฟรีดาวน์แถมเงินใช้นะครับ ฟรีดาวน์แถมเงินใช้ ไฟหน้าเขาใส่ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปิดให้ดู เออไฟ แอล อี ดี ทั้งไฟต่ำแล้วก็ไฟสูง แล้วก็ต่อติดคู่ด้วยนะ ธรรมดาไฟรุ่นนี้มันจะติดข้างเดียวนะครับ แล้วก็ไฟหรี่เขาใส่เป็น แอล อี ดี แล้ว แต่ข้อเสียของการใส่ไฟ แอล อี ดี เวลาสตาร์ทรถเนี่ย ไฟ lamp จะโชว์ สตาร์ทเลยแล้วกัน สตาร์ทรถสักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเครื่องหมายตกใจ แล้วก็จะมีคำว่า lamp ก็คือมันแจ้งว่าหลอดไฟเราขาด เพราะฉะนั้น แอล อี ดี เนี่ย ที่ใส่ไฟหน้าได้เนี่ย ผมมีรุ่นที่ไฟไม่โชว์เครื่อง ไอ้ไฟ ไฟ ไฟไม่โชว์ที่แผงหน้าปัดนะ แต่ไฟหรี่อ่ะไม่มี ไฟหรี่ยังหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากได้สวยๆแบบนี้ใส่ไฟหรี่ แอล อี ดี เนี่ย คุณก็ต้องยอมที่มันจะมีไฟโชว์คำว่า lamp ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้ผมบอกให้เลยว่าเครื่องยนต์ดีมากนะครับ เครื่องยนต์ดีมาก โอ้ย ลืมไปว่าเร่งไม่ได้ เพราะว่ามันติดพื้นอยู่ เดี๋ยวรถพุ่งนะครับ แต่ฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ท เดี๋ยวให้ฟังคร่าวๆนะ เร่งมากไม่ได้ เดี๋ยวรถพุ่ง เพราะว่าล้อหลังมันติดพื้นด้วยจะเนื่องจากขาตั้งโหลดนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนสตาร์ททีแล้วกันให้ดูไฟขอทาง ไฟเบรกไฟท้ายนะครับ ไฟเบรก อันนี้เป็นไฟเบรกในตัวด้วยไฟเลี้ยวแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ข้างหลังเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ นี่ท่อ ท่อเพราะเพราะว่าตัวหม้อพักก็ออกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงท่อเนี่ยเพราะไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ด้านหน้าไฟเลี้ยวสวยนะ ไฟหน้าก็ Full แอล อี ดี ถามว่าราคาที่ถูกไหมโคตรถูกอ่ะ เอาง่ายนะ เดี๋ยวให้ดูช่องเติมน้ำมันกัน มือเดียวก็ลำบาก นี่ อันนี้เป็นที่เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็เปิดเบาะ เดี๋ยวผมเปิดเบาะ แดดร้อนชักจะเป็นลม <laughs> โอเค ใต้เบาะก็เก็บหมวกกันน็อกได้สองใบนะครับ ไฟ แอล อี ดี ก็ยังใช้งานได้อยู่แต่ฝาปิดมันหายไปนะ อันนี้เป็นช่องสำหรับเพิ่ม ความจุที่ใส่หมวกกันน็อกอีกใบหนึ่งเวลาเราจอด มันจะเป็นถุงแบบนี้นะ บางคนแปลกเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยไม่ใช่หรอกมันเป็นที่เก็บหมวกกันน็อกแต่คุณต้องเอาขึ้นนะ ไม่งั้นรถมันไม่สามารถจะ ขับได้นะครับ ก็เป็นระบบ safety ของเขานะครับ คันนี้เนี่ยผมบอกให้เลยนะ คุณกำงบอีกสักประมาณ ไม่เกินรวมเปลี่ยนยางไว้นะทำสี ทำสีเปลี่ยนยางของเหลวผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วชุดข้างผมทำความสะอาดให้หมดแล้วคันนี้มีไล่ชุดข้างมาด้วย ผมบอกให้เลยว่า แรงใช้ได้นะ บิดนี่ลื่นติดมืออะความเร็วปลายนี่ได้แน่นอนนะครับ ได้แน่นอน แล้วก็ใส่เม็ดมอลซี่สลับกับเม็ดเดิม ชามขูดมาแล้วทำองศาชามมาแล้วนะครับคันนี้ก็แต่เครื่องยนต์เขาไม่ได้ทำนะ ก็มีเรื่องของใส่ตัว regulate แล้วก็ปั๊มติ๊กแต่งอะไรของเขาเนี่ย แต่ว่าก็ขับแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์ มีแค่ เอ บี เอส ที่ผมแจ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้คุณกำเงินไปเลยนะ ประมาณ สามหมื่น บาทเนี่ย จาก สองหนึ่งห้า เพิ่มอีก สามหมื่น บาท คุณได้รถที่คุณ ถูกใจอ่ะ อย่างสีใหม่ ยางใหม่ จริงๆยังไม่ถึงนะ สีก็ประมาณสักหมื่นหนึ่ง ยางก็ประมาณสักหมื่นหนึ่งก็สองหมื่นอีกหมื่นหนึ่งก็อยู่ที่คุณและคุณจะใส่ของแต่งอะไรเพิ่มอย่างชิลมาลักซี่ หรือว่าเปลี่ยนปลอกมืออะไรนู่นนี่นั่นนะ แต่โดยรวมแล้วคือรถมันก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ถามว่าขับอย่างนี้ได้ไหมขับอย่างนี้ได้นะครับ สีมันไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เพราะว่ามันก็มีรอยบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไร เนี่ยตรงนี้กระเทาะหน่อยนึง แต่โดยรวมก็โอเคอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบไม่ชอบนะครับ อยู่ที่บุคคล แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาพ่นสีดำด้านเหมือนกับยิงทรายนะ ก็สวยไหมก็สวยดีนะ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ก็จะประมาณอย่างนี้นะ โอเค สนนราคาสองสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทถูกมากกับ ราคา BMW C หกร้อย Sport คันนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า ราคาดีที่สุดในตลาดดีกว่า ผมบอกเลยคันนี้นะครับ สนใจไงติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ เดี๋ยวเข้ามาด้านในกัน ที่บอกว่าไลฟ์ไม่ได้นี่ข้างในเต็ม วันนั้นวันก่อนโล่งใช่ไหมวันนี้เจอพี่บิ๊กเข้ามา พี่บิ๊กทะเบียนสวยด้วยนะ สี่เจ็ด นะครับ Honda ซี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย รถออกศูนย์ Big Wing Thailand นะครับ มือเดียวในเล่มวิ่งน้อยและสภาพแม่งโคตรกิฟที่ผมบอกว่าสภาพโคตรกิฟเนี่ย ผมให้ดูที่เครื่องแล้วกัน ถ้าเครื่องมันใหม่ได้ขนาดนี้เนี่ย อย่างอื่นก็คงไม่ต้องบอกแล้วว่า มันจะใหม่ได้ขนาดไหน นะครับ รถสีเดิมทั้งคัน เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเปิดขายกันนะครับ เอฟ หก ซี ยังอยู่นะ เอ็น เอ็ม โฟร์ ยังอยู่ ด้านนี้สกูตเตอร์ก็เหลือบ้าง Skywave สี่ร้อย Burgman สี่ร้อย BMW สี่ร้อย นี่คลาสสี่ร้อย มีให้เลือกทุกทุกค่ายเลยนะ นี่ สี่ร้อย อยู่ในกองกองกันตรงนี้ เอ็ม ที หนึ่งห้า สามหมื่นกว่าบาทเอง แล้วก็ ซี บี พันร้อย ขออนุญาตถอดแมสนะ หายใจไม่ทัน ร้อนด้วย นะครับ Triumph ยังอยู่ ที อาร์ อยู่ Super โฟร์ Tech โฟร์ ยังอยู่ ทีแม็กคัสตอมยังอยู่ ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ ยังอยู่ นะครับ คันนี้ก็ จบ ไลฟ์เท่านี้แล้วกันไม่ไหวแล้วขออยู่ห้องแอร์บ้างจะเป็นลม <laughs> สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาครับผมบอกเลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานไปไวแน่นอนนะครับใครสนใจมาดูรถได้นะครับมาดูรถสภาพรถมาลองนั่งดูก่อนมาลองขับดูใกล้ๆได้นะถ้าเกิดขับยังไม่ชำนาญเดี๋ยวผมพาซ้อนซ้อนแล้วก็ขับออกไปดูนะครับได้ดู feeling ดูว่ารถมันสมรรถนะเป็นยังไงแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะครับไม่ซื้อไม่ว่าครับแวะเวียนมาหากันก็ดีใจแล้วขอบคุณที่ติดตามกันแล้วนะครับผมสวัสดีครับ